สำหรับคลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงเรื่องของลำโพง Marshall Stockwell 2 นะครับ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของบล็อกยังไงนะครับ ที่เห็นในนี้จะเป็นลำโพงที่ไล่มาตั้งแต่ รุ่นก่อนปี 64 นะครับ จนกระทั่งมาถึงรุ่น ล่าสุดนะครับ คือรุ่นของ เดือนกุมภาต้นปี 65 นะครับ เป็นลำโพงส่วนหนึ่งนะครับ ที่ผมจะมาพูดถึงนะครับ ใน generation ของลำโพง Stockwell นะครับ รุ่นแรกๆจะมีเจอสี grey นะครับ ในตัวบล็อกเครื่องจะเป็นลักษณะนี้นะครับ จะเป็นบล็อกเครื่องตัวเก่านะครับ เห็นไหมครับ สังเกตจากขอบตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ ตัวนี้นะปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าสี grey นั้น ถ้าใครซื้อของใหม่ ตาม Shopee Lazada บอกได้เลยโอกาสที่จะเจอของปลอมค่อนข้างที่จะสูงมาก เพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างมี เปอร์เซ็นต์ในการก๊อปค่อนข้างสูงนะครับ ต้องพูดก่อนนะครับว่า Stockwell 2 เนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด 5 สีนะครับ ตัวนี้ก็เรียกสี grey นะครับ ตัวนี้เรียกสี Indigo นะครับ จะออกคล้ายๆสีน้ำเงินหน่อยนึงนะครับ ส่วนตัวนี้เรียกว่าสี Burgundy Red นะครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้จะเป็นสี Black Original นะครับ แล้วก็มาตัวนี้นะครับจะเป็น Black and Brass นะครับ โลโก้ทองนะครับ จะมีหลักๆ5สีนะครับ ส่วนสีที่ ศูนย์ไทยนั้นไม่ได้นำเข้ามาขายก็คือจะเป็นสีนี้นะครับ สี Burgundy Red นะครับ ถ้าใครบอกว่าสีนี้เป็นของศูนย์ไทย อันนั้นเตรียมได้เลยครับโกหกครับ แล้วก็ปัจจุบันก็คือมีปลอมทุกสีนะครับ ในเรื่องของเรื่องสีนะครับ บอกไว้ก่อนเลย ส่วนตัวนี้ เป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นที่เราเจอนะครับ ตอนนี้นะปัจจุบันจะเป็นเครื่องบล็อกเก่านะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นเครื่องบล็อกเก่า เดี๋ยวผมจะบอกพัฒนาการของ เครื่องแท้ก่อนนะครับ จากตัวนี้มาเป็นบล็อกเก่าแล้วก็พัฒนาเป็นบล็อกใหม่นะครับบล็อกใหม่ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ อันนี้เป็นบล็อกเก่านะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ นี่บล็อกใหม่นะครับ เห็นไหมครับจะมีการเปลี่ยนแปลงไป สังเกตร่องนี้เห็นไหมครับ จะมีเส้นขึ้นมานะครับ เดี๋ยวให้ดูเปรียบเทียบ เห็นไหมครับ จะไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ บล็อกใหม่นี้เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงช่วงประมาณราวกลางปี 64 นะครับ ก็มาเปลี่ยนเป็นบล็อกลักษณะนี้ แต่พอมาช่วงปลายปี 64 นะครับ ตัวบล็อก มีการ เปลี่ยนกรอบหน้านะครับเป็นสี เทาๆเงินๆนะครับเห็นไหมครับ ตัวนี้เคยมีปัญหาทีนึงนะครับคือหมายถึงว่าคนมา inbox ถามผมว่าตัวนี้ของปลอมไหม ตัวนี้ของแท้นะครับตัวนี้เป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับจะมีอยู่ล็อตหนึ่งนะครับที่ผลิตออกมาและกรอบหน้าเป็นสีเทา นะครับเห็นไหมเป็นบล็อกเครื่องใหม่แต่ว่ากรอบตรงเนี้ย เป็นสีเทา แล้วก็ล่าสุดผมซื้อเครื่อง Stockwell 2 มา ช่วงประมาณ ธันวา แล้วก็ช่วงต้นปีกุมภาที่ผ่านมานี้65นะครับผมเจอ ตัว Stockwell 2 คือตัวนี้ครับ กลับมาเป็นบล็อก เหมือนเดิมแล้วคือกรอบสีดำเหมือนเดิมทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมแต่มีความแตกต่างก็คือตรงปุ่ม knob ให้ดูปุ่ม knob ครับ ปุ่ม knob มีการเปลี่ยนแปลงไปก็คือ หมุนนี่ลื่นปื๊ดเลยครับเห็นไหมครับ โดยปกติตัว knob ของในรุ่น Stockwell มันจะมีความหนืดแต่อาจจะไม่มากเหมือน Cuban 2นะครับ จะมีความหนืดไม่มากเหมือน Cuban 2นะครับแต่ในรุ่นใหม่ๆนี้เรียกว่าหมุนคล่องมากเลยนะครับ แต่ผมก็ได้สอบถามไปทางศูนย์นะครับว่า รุ่นล่าสุดที่ผมพบมา แล้วผมได้พิสูจน์โดยการซื้อมา4ตัวนะครับปุ่มลื่นเหมือนกันหมดเลยนะครับ ทางศูนย์ก็แจ้งว่าอ๋อมันเป็นล็อตการผลิตครับไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับเพราะนั้นใครคิดว่า ของ Cuban 2 หรือStockwell 2 นั้น ปุ่มลื่นจะเป็นของปลอมอันนี้เราก็ต้องคลายความกังวลนิดนึงนะครับ ส่วนในเรื่องของการดูของปลอมนะครับต้องบอกว่าสีนี้มีการทำปลอมค่อนข้างเยอะนะครับต้องบอกว่าล่าสุดพบข้อมูลว่า สามารถทำตะแกรงได้เหมือนมาก ทำโลโก้ได้เหมือนมาก ถ้ามองภายนอกบอกได้เลยครับว่า มีสิทธิ์หลงทางได้เลยครับว่าเป็นของแท้ได้ เพราะว่าผมว่ามันทำ เนียนมากนะครับ แต่บางรุ่นตะแกรงยังถี่อยู่นะครับแล้วก็บางรุ่นโลโก้ยังอาจจะมีผิดนิดหน่อย แต่ที่ผมเห็นของปลอมมาล่าสุดนี้ก็คือ ค่อนข้างเหมือนนะครับถ้าไม่สังเกตจริงๆอาจจะพลาดได้นะครับ ให้ดูโลโก้ขาวนะครับ โลโก้ขาวตัวนี้ แต่ก่อนเราคิดว่าตำแหน่งตรงนี้ L ชิดแล้วจะคิดว่าอาจจะเป็นของแท้ณปัจจุบันก็คือตัวฟอนต์ตรงนี้ของปลอมทำเหมือนมากบอกเลย รวมถึงตำแหน่งตัว R ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับเรามาสังเกตจะมีเนื้อพลาสติกข้างใน แต่ก่อนของปลอมตรงนี้เราจะเห็นว่าเป็นร่องห่างนะครับแต่ณปัจจุบันของปลอมก็ เป็นแบบนี้เลยเหมือนเป๊ะ ไม่ว่าจะเป็นตัว A ตรงปลายตัว M ตัว S เรียกว่าซูมหน้ามองไม่ค่อยออกเลยนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่ตอนนี้ของปลอมอาจจะยังไม่เหมือนนะครับ คุณสังเกตกรอบสีเงินเห็นไหมครับตรงนี้ กรอบสีเงินนะครับ ให้ดูกรอบนะครับ กรณีที่เป็นของแท้นะครับ เส้นตรงเนี้ยจะวิ่ง ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ จะไม่มี ตำหนิรอยต่อนะครับ ซึ่งปกติเราเห็นของปลอม ตรงนี้จะมีตำหนิรอยต่ออยู่นะครับ ทันทีที่เราเห็นตรงนี้ก็คือตีไว้ก่อนเลยว่าเป็นของปลอมแน่นอนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตะแกรง ยังมีของปลอมที่เป็นตะแกรงที่เนื้อละเอียดกว่านี้นิดนึงนะครับ แต่ว่าที่เป็นเนื้อห่างแบบนี้เหมือนของแท้เลยก็มีนะครับ ส่วนในเรื่องของ บางคนคิดว่าซื้อStockwell 2 สีนี้ และคิดว่าอาจจะเจอ ของแท้ไม่น่ามีของปลอม บอกเลยครับสีนี้ณปัจจุบันที่เจอของปลอมทั้งนั้น แล้วก็ทำ มองผ่านๆคล้ายๆด้วยนะครับ แต่อาจจะมีตำหนิอยู่ที่ผมบอกนะครับ คือตรงขอบคิ้วตรงนี้นะครับ ขอบเส้นตรงนี้นะครับ ที่ยังมีจุดหลักๆอยู่นะครับ ที่ต้องมองหลายๆมุมนะครับ ส่วนในเรื่องของปุ่ม ส่วนในเรื่องของ ปุ่มที่กล่าวนะครับ ตรงนี้ครับ ตัวของปลอมเนี่ย บางทีตรงนี้อาจจะต่างกันที่ ตำแหน่งบางจุดแต่คล้ายๆกัน มองผ่านๆอาจจะไม่รู้แต่ว่าตัวบล็อกเครื่องยังคงเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า ผมก็เคยเห็นนะครับว่า ของปลอมนะ คล้ายๆเหมือนจะ ขอบมนแล้ว แต่อันนี้ผมยังไม่ฟันธงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าก้ำกึ่งมาก แต่ส่วนใหญ่จะเป็นขอบเส้นตัดน่ะของปลอมแน่นอน แต่ขอบมนผมเจอบางรุ่น แต่ผม คล้ายๆว่าน่าจะเป็นของปลอมนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้จับเครื่องนะครับ พอดีเห็นจากรูปภาพ ของ กลุ่มสมาชิกนะครับ อันนี้ก็บอกเป็นไกด์ไลน์ให้คร่าวๆกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจุดสังเกตของหูหิ้วของตัว Stockwell สังเกตได้เลยนะครับว่าจะโค้งสวย ทุกรุ่น ถ้าเจอลักษณะของหูหิ้วที่โค้งหัก ตีไว้ก่อนได้เลยครับว่าเป็นของปลอมนะครับ คลิปนี้ก็ บอกให้รู้ข้อมูลล่าสุดนะครับ เกี่ยวกับบล็อกเครื่องนะครับ ของ ต้นปี 65 ช่วงเดือนกุมภานะครับ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง เดี๋ยวข้อมูลมีการเปลี่ยนแปลงหรืออะไรไงอัปเดตผมก็จะมาทำคลิปอย่างนี้อีกนะครับ ไว้เดี๋ยวคราวหน้าผมจะมาทำคลิป เกี่ยวกับ Kubuntu นะครับ รอติดตามด้วยกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ